บี จี จิตอาสา ร่วมแต้มสีเติมฝันเพื่อน้องครั้งที่ สาม ที่สนามเด็กเล่นหมู่บ้านสถาพรรังสิต จังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สนามเด็กเล่นหมู่บ้านสถาพรรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี มีกิจกรรมแต้มสีเติมฝันเพื่อน้องครั้งที่ สาม โดยบริษัท บี จี Container Glass จำกัดมหาชน ร่วมกับคณะกรรมการและสมาชิกหมู่บ้านสถาพรรังสิตในการปรับปรุงสนามเด็กเล่นของหมู่บ้าน โดยมีนางสาวพันธิดาวิทยาภาเลิศ ผู้จัดการฝ่ายกิจการเพื่อสังคมและสื่อสารในองค์กร เป็นตัวแทนผู้บริหารเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยนายยุทธพงศ์สัจจาพันธ์ ผู้จัดการโรงงาน บริษัทปทุมธานีกลาสอินดัสทรีจำกัด มอบกระเช้าผักเกษตรอินทรีย์ จากโครงการ บี จี ซี รักน้ำ ให้กับคณะกรรมการหมู่บ้านสถาพรรังสิต และมีนางเนรัญญา ชัยชีวทัน คณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมให้การต้อนรับผู้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ สำหรับแต้มสีเติมฝันเพื่อน้องครั้งที่ สาม เป็นกิจกรรมต่อเนื่องของ บี จี ซี ในการร่วมกันดูแลและพัฒนาชุมชนโดยรอบและใกล้เคียง โดยครั้งนี้มี บี จี จิตอาสา และสมาชิกหมู่บ้านสถาพรรังสิต ร่วมมือร่วมใจกัน ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สนามเด็กเล่นโซนสามไร่ของหมู่บ้านกลับมาสวยงาม และยังช่วยกันซ่อมแซม ทาสี เครื่องเล่นเด็กให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์และปลอดภัย เพื่อได้ใช้ประโยชน์และส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆต่อไปอีกด้วย
งานจิตอาสาวันนี้นะฮะที่เรามาช่วยกันแต่งแต้มสีเครื่องเล่นให้กับเด็กๆเนี่ยก็รู้สึกย้อนกลับไปวัยเด็กๆเหมือนกันก็ยังแอบมานั่งเล่นไม้กระดกอยู่รู้สึกดีใจแล้วก็ที่มีส่วนหนึ่งที่ในการช่วยเหลือของสังคมนะฮะก็ตัวผมเองด้วยก็ตั้งใจทาสีกันแบบขมักเขม้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เรามาช่วยเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างโรงงานเราก็อยากให้มีกิจกรรมนี้ตลอดไปครับ
ก็ขอขอบคุณในกิจกรรมครั้งนี้ที่ให้พนักงานมาร่วมงาน บี จี ซี แล้วก็ปทุมธานีมาร่วมกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ อยากเชิญชวนพนักงานของบริษัทนะคะ ให้มาร่วมงานจิตอาสา พวกเราร่วมมือร่วมใจกันมาร่วมเอ่อเป็นหนึ่งในกิจกรรมในครั้งนี้ คราวหน้าอยากให้พนักงานทุกท่านมาช่วยทำกิจกรรมให้มากขึ้น เชิญชวนพนักงานทุกคนด้วยนะคะ